สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูระกอ มะละกอนะครับ ซึ่ง ตอนนี้กำลังโตนะครับก็ ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ด้านล่างก็โตเต็มที่แล้วนะครับใหญ่กว่าขวดโพลาริสหน่อยนะครับ บางลูกก็ อาจจะเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวจะพามานับ ชุดบนนะครับชุดบนเนี่ยพาท่านผู้ชมมานับนะครับ นี่ครับ ผูกเชือกนะครับเพื่อให้รู้ว่านะครับ ว่าเรานับหรือยังไม่นับนะครับท่านผู้ชมครับนี่เชือก นะครับผูกทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ปลูกทางทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยทิศตะวันตกนะครับนี่ นี่นะครับ นับเลยนะครับ เอา หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด นะครับ เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้านะครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ สามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดลูก นะครับเอานับใหม่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่หลงอีกลูกหนึ่งนะครับหลง เอาใหม่นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก นะครับ เจ็ดนะครับท่านผู้ชม แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ นะครับ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกท่านผู้ชมเนี่ย ครึ่งหนึ่งมียี่สิบหกลูกนะครับ นี่ยี่สิบหกลูกครับนะครับท่านผู้ชม เอาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับยี่สิบหกลูก นะครับเดี๋ยวไปทางทิศใต้นะครับท่านผู้ชมครับ พอดีเชือก แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แบ่งออกเป็นสามส่วนนู่นนะครับ ทางทิศ ทิศเหนือนะครับ ช่องหนึ่งทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ ช่องหนึ่งเนี่ยทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ทิศตะ อีกด้านหนึ่งทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับโน่นด้านโน้นนะครับ ช่องแรกได้ยี่สิบหกนะครับ มีสามช่องนะครับเอาช่องที่สองก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ช่องที่สองนับเลยหนึ่ง สองนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนะครับ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด อันนี้ช่องนี้ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับช่องนี้ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับช่องแรกได้ยี่สิบหกนะครับ นี่เหลืออีกช่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เนี่ยช่องทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ นะครับเดี๋ยวนับ นับไม่ถึงที่ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว ขึ้นสูงหน่อยนะครับ น่าจะถึง เอาหนึ่ง นี่หนึ่งหนึ่งนะครับนี่ท่านผู้ชมหนึ่ง อ่า สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะครับ สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดลูก นะครับด้านนี้มีสิบเจ็ดลูกท่านผู้ชม สิบเจ็ดลูก นะครับ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด เอาช่องสองได้เท่าไหร่ท่านผู้ชม นะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ดยี่สิบหรือเปล่า นะครับ ผมก็สมาธิสั้นซะด้วยนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบถูกต้องยี่สิบ นะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสิบเจ็ดนะครับ เป็นเท่าไหร่ละท่านผู้ชมคิดในใจ นะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสิบเจ็ดฮะบวกให้ผมด้วยนะครับ นี่ข้างล่างสามสิบกว่าลูก นะครับเด็ดไปวันละลูก แต่ว่าไอ้สามสิบกว่าลูกเนี่ยเนี่ยนะครับใหญ่กว่า ขวดโพลาริส หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะครับใหญ่นะครับเนี่ยนะนะครับ สีนวลสวยเลยนะครับ นี่ สีนวลสวยรอสุกรอกินสุกอย่างเดียว แล้วลูกเล็กก็มีเท่าขวดเป๊ปซี่เล็กนะครับนี่ ขวดเป๊ปซี่เล็กอันนี้อนาคตจะ เอาไปทำต้มตำนะครับ อร่อย นะครับ เพราะว่าลูกแบบนี้นะท่านผู้ชม อ่ามันจะ เขาเรียกว่าแมลงวันทองดูดน้ำเลี้ยงนะครับมันจะเป็น ลูกพิการนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับแต่ ก็โตโตก็ไม่เท่าไหร่นะครับบางลูกก็โตนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นนะดูแลให้ ไม่ให้แมลงวันทองเจาะนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ นะครับ ก็มีหลายลูกนะครับต้นหนึ่งก็มีหลายลูกนะครับก็เสียไป นะครับแต่ว่าอย่างต่ำก็ เหลือเป็นร้อยนะครับ เพราะว่าด้านล่างนี่ก็ เด็ดออกสิบหกลูกนะครับแล้วเอาไปทำต้มตำกินก็ประมาณเกือบสิบลูกนะครับ นี่ ก็ต้นหนึ่งก็เหลือกินเหลือขายนะครับ ก็ร้อยลูกนี่ขายลูกละสิบบาทเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปลูกมะละกอสิบต้น ก็ได้เป็นหมื่นแล้วท่านผู้ชม นะครับถ้าหาตลาดดีๆ ก็หา ตะข่าย เขาเรียกอะไรตะข่ายที่มาห่อหุ้มให้มันน่ากินหน่อยนะครับ ก็น่าซื้อน่ากินนะครับ รสหวาน พอรสหวานลูกค้าติด กินอร่อยก็ อาจจะมาซื้อที่สวนนะครับ ซื้อที่สวนหรือว่าเราก็ ขายทาง เฟซทางไลน์หรือทางออนไลน์ ทางใดก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็เวลาส่งก็ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับเพราะว่ามะละกอเรา หนึ่งถ้าใช้สารอินทรีย์ ก็อยู่นานหน่อย แต่ว่าเวลาส่งเราก็ส่งลูกเขาเรียกว่าลูกหอมหาม นะครับลูกยังไม่สุกนะครับ พอไปถึงลูกค้าก็วางสักวันสองวันก็สุกแล้วนะครับ ก็กินอร่อยนะครับ ให้มันลืมต้นนะครับ ถ้าลืมต้นก็หวาน แต่อันนี้หวานอยู่แล้วนะครับ หวานโดยธรรมชาติ ถ้าจะหาถ้าจะให้หวานโดยโดยธรรมชาตินี่ก็ใช้ เกลือท่านผู้ชม เพราะว่าแถว แถวเขาเรียกว่าแถวโนนไทยนะ มีความเค็มนิดนึงนะครับก็เป็นส่วนของ โพแทสเซียมเยอะนะครับ โพแทสเซียมเนี่ยดึงดึงแป้งดึงน้ำตาลได้เยอะนะครับ เพราะว่าแถบนี้จะเป็นดินดินเกลืออาจจะเป็นดินเกลือ เป็นดินด่างนะครับก็หวานโดยธรรมชาตินะครับไม่ใช่เขตอื่นดินเขาดีหน่อยนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ ก็ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะครับว่า มันดกไหมนะครับต้นหนึ่งก็ร้อยกว่าลูกนะครับ ดกหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้ามีสักสิบต้นก็เท่าไหร่อ่ะนะครับ พันลูกนะครับมีสักร้อยต้นก็หมื่นลูก นะครับก็อาจจะไม่ถึงก็อาจจะเหลือสัก เจ็ดแปดพันลูกนะครับที่ที่ได้สวยๆสมบูรณ์นะครับ อันนี้รอย ที่เรา ทำนะครับทำวิธีทำที่ให้มะละกอดกเลยนะครับ นี่ก็เจาะโอ้เจาะหลายรูมาก อันนี้ก็จะทำเจาะต่อเพราะว่า ด้านบนเนี่ยรู้สึกว่า จะ เริ่มห่างแล้วนะนะนะครับ ท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมครับมันเริ่มห่างแล้วก็ดอกไม่ สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์เพศ นะครับก็เนี่ย เนี่ยนะครับไม่รู้จะ ไม่รู้จะร่วงหรือว่าจะติดนะครับเดี๋ยวรอดู นะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ติดอยู่แล้วนะครับนี่ดอกเหล่านี้ไม่ติดท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยอันนี้ติด ติดแต่ว่าอาจจะ สมบูรณ์น้อยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะติดติดนะครับแต่ติดห่างนะครับ ไม่ติดถี่เหมือนข้างล่างนะครับ นะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมจะดูด้านนี้ก็จะติดถี่ ติดถี่นะครับเพราะว่า อ่าเนี่ยนะครับ ท่านให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ย สองสองดอกนี้นะสองดอกนี้ก็ติดนะครับ ติดอยู่ แต่รู้สึกก็ยังห่างๆอยู่ท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ แล้ว ท่านผู้ชมนะครับจะสงสัยว่าละกอต้นนี้ทำไม ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเหมือนละกอต้นอื่นพันธุ์อื่นนะครับ ก็ เพราะว่านะครับ เพราะว่า ขั้วหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขั้วหนึ่งเขาจะออกลูก สองลูกนะครับ น้อย นะครับน้อยที่ ที่มันจะมี ลูกเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้ามีลูกเดียวแบบนี้นะครับอันนี้รอยรอยเด็ด ลูกเสียไปนะครับเนี่ยรอยเด็ดลูกเสียไปเขาก็มี ลูกเดียวนะครับถ้าลูกเดียวเขาจะตรงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะตรงตรง แต่ว่าถ้า สองลูกสามลูกสี่ลูกเนี่ยเขาจะเบียดเสียดกันก็กลายเป็นเอียงแล้วไม่สวยครับ นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะแบบนี้ แบบนี้สองลูกท่านผู้ชมเนี่ยสองลูกมันก็เอียงนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่แบบขั้วนี้ก็เขายังอยู่ห่างกันท่านผู้ชมเนี่ยห่างกันนะครับจากลูกนี้กับลูกนี้ อยู่ห่างกันเขาก็มีระเบียบหน่อย แต่ถ้า ถ้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย แบบนี้ แบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยสี่ลูกเลยนะครับนี่ เนี่ยลูกลูก เห็นลูกลูกนี้นะครับลูกนี้ลูกนี้ นะครับแล้วก็ลูกนี้นะครับนี่ลูกข้างในเนี่ยนะครับ มีสี่ลูกนะครับแต่ว่า ขั้วก็ห่างกันอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมดูนะนะครับเนี่ย สี่ลูกนะครับ ขั้วหนึ่งก็ออกมาสี่ลูกเลยสามลูกสองลูก นะครับ นะ ก็เลยว่าไม่ค่อยเป็นระเบียบ คือเรียงไม่สวยนะท่านผู้ชมนะครับเรียงไม่สวย นะครับนี่ดูข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้ ก็ถ้าถ้ามันโตก็ไม่สวยท่านผู้ชมเนี่ยถ้าโตไม่สวย นะครับอันนี้ก็มีสามลูกแต่ห่างหน่อยท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ นี่อย่างอันนี้สามสี่ลูก เนี่ยท่านผู้ชมอย่างอย่างอย่าง อย่างอันนี้ก็สี่ลูกนะครับเนี่ย เนี่ยสี่ลูก เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่ลูก แล้วถ้า มันสมบูรณ์ก็ เรียงกันไม่สวยนะครับสี่ลูก สองลูกบ้างนะครับเนี่ย สองลูกพอนั้นก็เกยกันอ่ะเกยกันก็ไม่สวยท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ เกยกันไม่สวย อันนี้เกยอันนี้นะครับแต่ถ้าหักหักอันนี้ออกนะครับ เพราะว่าลูกเขาไม่สมบูรณ์ แต่ว่าก็เอาไว้ทำส้มตำนะครับ เนี่ยดูดูลูกเนี่ยดูขั้วแบบนี้เขานะครับท่านผู้ชม นะครับเขาจะออกหลายลูกนะครับ เนี่ย ด้านนู้นก็มีนะครับ อย่างนี้นะ อย่างนี้ก็หลายลูกนะครับท่านผู้ชมเนี่ย น้อยนะครับท่านผู้ชมที่ว่าจะ ขั้วเดียวจะมีลูกหนึ่งอ่ะนี่ ถ้าขั้วเดียวมีลูกหนึ่งนะครับนี่ ขั้วเดียวมีลูกหนึ่งนะเขาจะใหญ่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ขั้วเดียวนะครับมีหนึ่งลูกนะครับโตเลย นะครับท่านผู้ชมเนี่ยโตใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านนู้นนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าขั้วขั้วเดียว อันนี้ขั้วเดียวขั้วเดียวนะครับลูกสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าดึงดึงอาหารมาแล้วก็ให้ลูกเดียวเลยสมบูรณ์สวยนะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ใหญ่สวย อันนี้ก็แยกมาจากตรงนี้นี่สี่สี่ลูกนะครับนี่ นี่ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย แต่ลูกนี้ใหญ่สองลูกนี้ก็ใหญ่ครับขั้วเดียวกันนะครับนี่ เนี่ยลูกมัน นะครับ นี่ข้างล่างก็ ก็เลยเกยกันท่านผู้ชมเกยกันเบียดเสียดกันก็ ดูระเนระนาดเลยนะครับ นี่ นี่ลูกถ้าออกลูกเดียวจะสวย นะครับ อันนี้ก็ เบียดกันนะครับเบียดกันก็ เบียดเสียดกันก็ดูไม่เป็นระเบียบนะครับ นี่นะครับ ออกมาขั้วหนึ่งก็ สองลูกสามลูกอันนี้ลูกเดียวนะครับจะอาจจะโตเร็ว นะครับสองลูกนี่นะ นี่ อันนี้ติดนะครับนี่นี่ติด อันนี้ติดนะครับนี่ อันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ยังไม่มั่นใจนะครับที่ที่ว่าจะติดไหมนะครับ อันนี้ติดนะครับเนี่ยติดนี่ดอกใหญ่ๆนี่ไม่ติด นะครับเด็ดทิ้งได้เลยเนี่ยนะ ไม่ติด เนี่ยแบบนี้ไม่ติดนะครับ ถ้าเด็ดมันจะไม่ดีท่านผู้ชมพอเด็ดแล้วยางจะออกนะครับ พอยางจะหยดลง สู่ ลูกล่างนะครับพอ พอ มาโดนผิว ผิวพวกพี่ๆเนี่ยนะครับเขาจะด่าง นะครับด่างลักษณะนี้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่สวย ถ้าได้เช็ดทันนี่ก็ เช็ดทันก็ ดีอยู่เนี่ยเนี่ยด่างนะครับ อันนี้ยางนะครับท่านผู้ชม เนี่ยยางยางเนี่ยยางยางหยดใส่ นะครับ อันนี้ได้ได้เช็ดแล้วนะครับ เนี่ยยางหยดใส่หยดใส่นะครับ หยดใส่แล้วผิวไม่สวยนะครับ ผิวจะ เป็น ลักษณะแบบเป็นคราบเป็นลายแบบลบไม่ออกเลยนะครับนี่ เนี่ยครับนี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยยาง ก็ อาจจะไม่เป็นปัญหาเวลาสุกเวลาสุกอาจจะอาจจะไม่สวยก็ได้ นะครับท่านผู้ชม ในช่วงระยะเวลา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนข้างบนเนี่ยจะเริ่มห่างนะครับพอ มาทำวิธี ที่ เจาะด้วยสว่านนะครับก็ เกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นกลุ่มนี้นะครับเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ยังบวกไม่ถูกเลยนะครับปวดหัว ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ดนะครับ ก็อันนี้ก็ อันนี้เหลือสามสิบ เหลือสามสิบ แต่ว่าเด็ดทิ้งไปสิบหก เอาไปทำส้มตำนี่ประมาณเกือบสิบลูก นะครับก็ไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเด็ดทิ้งที่เด็ดทิ้งก็แมลงวันทอง ดูดน้ำเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมมีเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้ตูดแหลมๆนะครับ ตูดแหลมๆไม่โตนะครับ เนี่ย นะครับท่านผู้ชมนี่ตูดแหลมไม่โต โตไม่ทันเพื่อนออกก่อนเขานะครับแต่ไม่ทันเพื่อนครับท่านผู้ชมเนี่ย ดู นะครับ ให้ดู ใกล้ๆนะครับ เนี่ยออกก่อนเพื่อนนะครับนี่เพื่อนไปถึงไหนแล้ว นะครับ นี่เห็นไหมนี่ นะครับท่านผู้ชมนี่ ดู ไม่ทันเพื่อนนะครับ เนี่ยที่ แมลงวันทองดูดน้ำเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมมันถ้าโตแล้วมันจะมีลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ก็โตไม่ทันเพื่อนนะครับนี่เพื่อนเพื่อนนะครับเนี่ย นะครับนี่เพื่อนนะครับเพื่อนเขาโต เยอะแยะเลยนี่โตเต็มที่โตเต็มที่พร้อมที่จะสุกครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ เอาไปทำส้มตำนะครับนี่ โตลักษณะนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ตูดแหลมเบี้ยวๆนะครับนี่นะครับ นี่แต่ก็โตนะครับ โตอยู่ นะครับ แล้วกิ่งลักษณะนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับก็ ทำการตอนนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้เดี๋ยวจะตอนออกนะครับนี่ เดี๋ยวจะตอนออกเพราะว่า ต้นแม่เนี่ย หาอาหารไม่ทันลูกๆนะครับ เพราะลูกเยอะเหลือเกินนะครับลูกเป็นร้อยนะครับ ก็ต้องเอาไป เขาเรียกว่าแยกออกไปนะครับ ถ้าจะไว้อย่างนี้เนี่ย ลูกคงออกยากนะครับ เนี่ย พอเป็นดอกแล้วอาจจะร่วงนะครับอาหารไม่เพียงพอ นะครับเนี่ยมีหลาย มีสี่ห้า นี่ครับ นี่ข้างล่างเนี่ย จะลองไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม จะลองทำวิธีนี้ก่อนว่า มันจะเป็นลูกไหมนะครับ ถ้า เราได้เด็ดนะครับ